โอ้หก สวัสดีค่ะเพื่อนนี้พามากินไอศกรีม ขนมปังแบบสมัยก่อนนะ กว่าจะวิ่งไป กว่าจะได้กินได้หลายวันเลย เพราะว่าวิ่งไปไม่ทันเนาะ วันนี้วิ่งแบบว่าตะโกนออกไปเลย นี่ขนมปังแบบนี้นะ มีแต่ที่ไทย Thailand only นะคะเนี่ย น่ากินไว้กินเลย อืมอืม ตอนนี้ราคา ยี่สิบบาทเนาะ เมื่อก่อนจะ หลายสิบปีแล้ว ไม่รู้กี่บาทเนาะ แต่ว่ายี่สิบบาทก็ก็โอเคอะยังพอ ไม่ได้แพงมากเนาะ อืม อันนี้มี วานิลากับกะทิ กินแบบนี้ไม่สะใจต้องแบบว่า ว้าว อืม อ่าเหมือนเดิม มีถั่วโรยด้วย ถั่วโรย มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้างใน sticky rice อันนี้ peanut peanut ข้าวเหนียว sticky rice นะ อร่อย หนึ่งเดียวในโลกนะ น่าจะใช่เนาะ เพราะว่า ข้าวเหนียวด้วย แล้วก็โรยถั่ว อืม อืม แบบว่าอันเดียวเอาอยู่อ่ะ ไอศครีมเบอร์เกอร์ไทยแลนด์ นั่งใต้ร่มไม้แบบเนี้ยสบายๆ นั่งตรงนี้แหละทุกวัน ออฟฟิศ ตรงนี้คือออฟฟิศนะ ไม่ร้อนเลย มันยังไม่ใช่เดือนเอ่อเมษาไง อืม มีลูกจากด้วยลูกจากอยู่ข้างในหนึ่งเม็ด สองเม็ด ลูกจากปาล์ม ลูกจาก ครบแบบของโบราณเลยอะ ถูกใจมาก หมดละ อร่อยมาก เดี๋ยวกินกาแฟต่อ มีเพื่อนๆถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่กินกาแฟเหรอ กินเหมือนเดิมค่ะ สองถึงสามซองนะต่อวันอะ กินตอนเช้า ตอนเช้าซองหนึ่ง ที่ตื่นมาเลยนะ แล้วก็ <coughs> บางวันก็กินสองซองนะ แต่ถ้าบางวันไหนกินซองเดียวก็ตอนบ่ายๆก็จะเที่ยงเที่ยงหลังอันนั้นก็จะกินอีกซองหนึ่ง หลังหางก็จะกินอีกซองก็คือสองถึง สามซอง โอเค คลิปนี้พามา กิน ไอศกรีมเบอร์เกอร์ ไอศกรีมสไตล์โบราณ ไอศกรีมขนมปังนะคะ แบบอยากกินมาก โอเค คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไอศกรีม ต่อด้วยกาแฟอีกเล็กน้อย three in one หวานหวาน หวาน